สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม Full mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติม ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ Full mag เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เอาเรื่องราวเกี่ยวกับปืนลูกโม่นะครับ มานำเสนอให้กับ เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ เรื่องราวที่ว่านี้นะฮะเป็นเรื่องของความปลอดภัยของผู้ใช้งานนะครับ
ที่ 25 เมตรนะครับ
คำว่าจับผิดนะครับ
เพื่อจะ
จับผิดในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจับผิดตัวนะฮะหรือจับผิดสถานที่นะครับ
ต้องพลาดนะครับเพื่อ
จับผิดก็คือการจับปืนผิดนะครับ
การสั่นไหวของ
คำว่าถูกต้อง
นะครับเพื่อนครับ
จะมีคำว่าปลอดภัยตามท้ายมานะฮะถ้าใช้ไม่ถูกต้องมันก็ไม่ปลอดภัยนะครับ ถ้าใช้ถูกต้องซะนะฮะก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ
ที่ลืมไม่ได้นะครับก็คือแว่นตานะครับเพื่อนครับการยิงปืนนะฮะความปลอดภัยต้องมาที่หนึ่งนะ
เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับที่ใช้ปืนลูกโม่นะครับ เป็นปืนลองนะฮะ ส่วนมากนะครับ เชื่อเลยนะครับว่าการจับยิงนะครับ หลายท่าน พลาดนะฮะ ผมก็เห็นคนที่จับปืนลูกโม่หลากหลายรูปแบบนะครับ นะฮะแบบนี้ก็เคยเห็นนะฮะ แบบนี้นะฮะเคยเห็นนะครับ แบบนี้ผมก็เคยเห็นนะฮะ หนักๆเข้านะฮะอย่างนี้ผมก็เคยเห็นนะฮะโอ้โห ทีนี้การใช้งานอย่างไม่ถูกต้องนี่แหละครับมันทำให้เราไม่ปลอดภัยนะครับ ผม ขอสารภาพตามตรงนะครับ ว่าผมเองก็ใช้ปืนลูกโม่ ไม่เก่งนะ <laughs> ไม่คุ้นชินสักเท่าไหร่นะครับ หลายคลิปที่ผมยิงปืนลูกโม่นะครับ ผมเองก็จับผิดวิธีนะครับ สิ่งที่ตามมานะครับก็คือ บาดแผลร่องรอยนะครับ ของความเจ็บช้ำนะ หลายคลิปนะครับสำหรับผมเองที่เคยยิงปืนลูกโม่ในสนามยิงปืนนะบางทีก็เราถนัดแต่จับปืน automatic นะฮะ แล้วเรามาจับปืนลูกโม่นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ผมเห็นหลายช่องที่เขาทำออกมานะครับ ก็ เสนอได้ดีนะฮะ นำเสนอได้ถูกต้องนะครับ เป็นคำเตือนอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ ผมเองจับอย่างนี้นะฮะ 2-3 คลิปเหมือนกันนะครับ บางทีนะครับมันสะดวกนะครับ นะ เพราะว่าเราใช้ปืนกึ่งอัตโนมัติมามากกว่านะครับ ปืนกึ่งอัตโนมัติอย่างเงี้ยนะฮะ จะจับยังไงมันก็ไม่เป็นไรนะฮะ ขอให้อย่าไปจับอย่างนี้อย่างเดียวนะฮะ มันก็น่าคิดนะครับว่าช่องโม่นะฮะมันพ่นแก๊สออกมา นอกจากจะพ่นไปด้านหน้าแล้วนะฮะ มันยังพ่นมาด้านข้างด้วยนะฮะ การทำงานของแก๊สนะครับ เมื่อกระสุนจุดชนวนนะครับจุดตัวนะครับ จะมีแรงดันมหาศาลนะฮะอยู่ในปลอกกระสุนนะครับ ดันหัวกระสุนออกไปนะฮะด้วยความเร็วสูงนะฮะ ทีนี้ไอ้ปืนลูกโม่เนี่ยนะครับ มันมีช่องโม่นะฮะ ก็ตามที่บอกว่าลูกโม่นะครับ ก็แต่ละช่องโม่มันจะต้องหมุนนะฮะมันจะต้องอิสระต่อกันจากลำกล้องนะครับ หมุนมาแล้วก็ ทำให้หัวกระสุนมาวิ่งใส่ลำกล้องนะครับ ตรงนี้เองนะครับทำให้มีสะเก็ดมีแรงดันนะครับ แรงดันและแก๊สนะครับ แล้วก็สะเก็ดนะครับ มันมีทั้งคู่นะครับ แรงดันแล้วก็แก๊สมีทั้งคู่นะครับมีทั้งหลังโม่แล้วก็หน้าโม่นะครับดูง่ายๆแล้วกันนะครับว่าเป็นปืนที่ เนี่ย มีแรงดันจากแก๊สนะฮะออกจากหน้าโม่นะฮะก็ดูแล้วกันนะครับ จะด่างๆดำๆนี่นะฮะ นี่นะเห็นไหมฮะ ชัดเจนเลยนะฮะ นี่คือร่องรอยของแก๊สนะครับ ขนาดเหล็กมันยังด่างเลยฮะถ้าละมือคนนะครับ ถ้าท่านลองไปจับอย่างนี้ดูนะฮะโอ้โห ผมนี่เคยพลาดหลายครั้งนะครับปืนลูกโม่นะครับแสบมือเลยนะฮะบางที เผลอเลยไปนิดหนึ่งนะครับบางทียิงปืนกึ่งอัตโนมัติมาพอสมควรก็ไปหยิบปืนลูกโม่ไปยิงนะครับโอ้โห ขนาดเล็กๆยังแสบมือเลยนะฮะ.22เล็กเนี่ยผมก็เคยยิงอย่างนี้นะก็เคยพลาดนะฮะ บางทีทำอะไรไปด้วยความไม่ได้คิดนะครับยิงอย่างเงี้ยนะครับ ก็แสบมือนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างพวก357นะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็เป็นกระสุนที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับอย่างเงี้ย ถ้าเกิดผมยิง357นะฮะโดยที่เอานิ้วมาไว้อย่างเงี้ยนะฮะ หรือ44แม็กนัมเนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าความบอบช้ำของนิ้วนะฮะเราจะขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับท่านที่ใช้ปืนลูกโม่นะครับ ที่เป็นมือใหม่ๆนะฮะก็ ลองพิจารณาการจับถือของตัวเองนะครับว่ามันเป็นยังไงนะมันเหมาะสมหรือยังนะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยถนัดลูกโม่สักเท่าไหร่นะฮะ นี่นะฮะก็ร่องรอยก็มีบ้างนะครับนี่นะฮะก็แสบนิ้วนะนิ้วชาเลยนะครับ นิ้วชาเลยนะฮะ ก็น่ากลัวนะครับบางที มัน อาจจะโดนส่วนที่หนาของผิวหนังนะฮะก็ยังไม่เกิดเลือดไม่เกิดอะไรนะฮะถ้าเกิดโดนส่วนบางๆนี่ก็ถือว่าอันตรายนะครับ นี่แหละครับอันตรายจากการจับปืน ลูกโม่ไปผิดนะฮะก็เป็นอย่างนี้นะครับ เกิดคำถามต่อเนื่องนะครับว่าแล้วจับปืนลูกโม่จะจับยังไงอะที่มันจะปลอดภัยล่ะครับ ลองดูซินะฮะ การจับปืนลูกโม่นะครับผมเองก็ ควรจะต้องจับ ให้มันพ้นจากตัวลูกโม่นะครับ ก็คือจับไว้ที่ด้ามอย่างเดียวนะฮะ การจับปืนลูกโม่นะครับควรจะจับไว้ที่ด้ามอย่างเดียวนะครับอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับทำไมต้องจับอย่างนี้นะครับ จับไปที่ด้ามอย่างเดียวนะครับผมเองจะไม่บอกว่าจับแบบไหนดีนะฮะ จับตามที่ถนัดนะครับ จับที่ด้ามอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปจับในส่วนอื่นนะบางทีมันกีดขวางการทำงานของลูกโม่นะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ บางคนเล่นอย่างนี้เลยก็มีนะฮะ มันไม่ไปนะฮะ จับยังไงก็ได้นะครับปืนลูกโม่ที่จับแล้ว กำด้ามปืนได้สนิทนะครับจับตัวด้ามอย่างเดียวนะครับ นะฮะควบคุมแรงสะท้อนถอยหลังของปืนลูกโม่ได้ดีนะครับ จับเล็งถือได้เป็นธรรมชาตินะนั่นคือวิธีที่ถูกต้องนะฮะผมเองจะไม่บอกว่าจับแบบไหนถูกนะฮะจับแบบทำล็อกจับอะไรเงี้ยผมจะไม่พูดนะครับเพราะผมเองก็จับไม่เป็นนะฮะผมก็จะจับเอาแค่ ยิงแล้วปลอดภัยนะครับยิงแล้วแม่นยำนะครับ ก็ควรที่จะเป็นในลักษณะแบบนั้นซะมากกว่านะครับ นี่นะครับ แล้วก็ คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับส่วนคลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับแล้วเพื่อนๆนะฮะจับปืนลูกโม่แบบไหนกันบ้างนะครับก็อย่าลืมส่งเข้ามาคุยกันนะครับ